<laughs> นี่ตัวน้อยติ อันนี้ก็จักจังใดดอก มีตัวน้อยบ่นี่ จังใด เด้อ วรเชษฐ์ มา ยามมองดูบัดนี้ ปลาเก้งตัวใหญ่ๆ เด้อ <laughs> นับบินเนาะ เอาอยู่แล้วทีนี้ มา มีบ่ มีปลาตัวใหญ่ๆ ถืกมองบ่ โธ่ มีแต่ตัวน้อยๆ ครับ มีแต่ตัวน้อยๆ ครับ ปลาตัวใหญ่มันไปไหน อื้อหือ ขาดโพด มองก็ได้ มาหาปลาตามเคยครับ ช่วงนี้อากาศมันฮ้อนแล้วเนาะ <laughs> ลงน้ำสงคราม บางสองสามมื้อหั่น โอ้ย อากาศ มันต้องปลาที่มองไป พันอุ้มลุ่ม มันมีแต่ตัวน้อยๆ แหม ช่วงนี้แม่ค้าปลาส้มเนาะ เพิ่นสั่งพี่น้อง เพิ่นสั่งปลา ตัวน้อยก็เอาเพิ่นว่า เลยจัดไปให้เพิ่นครับ ปกติแล้วคนเลาะฮิมบ่เอาเด้ตัวน้อยนี่ เพิ่นว่าเอาจักมื้อเดียว เอามื้อเดียวก็สิเซาดอกเพิ่นว่า ก็สิพอ ปลาส้ม ปลาส้มโตนี่พี่น้อง บ่ได้ส้มฝักเลย คั้นเป็นโตเลย คั้นเป็นตัว ปลาส้ม ทอดปิ้ง โอ้ สุดยอดปลาส้ม ปลาเพิ่นจะเอาไปเฮ็ดบุญ เพิ่นเลยสั่งปลาส้มเนาะ ก็เลยจัดให้เพิ่นสักมื้อหนึ่ง ตัวเล็กตัวน้อยก็สิเอาพี่น้อง มันสิบ่พอปลาส้มเพิ่นเนาะ ก็ <laughs> พันอุ้มลุ่มเลยตัวน้อย <laughs> พี่น้องเอ้ย พันอุดหลุดเลย พันกับมองอุดหลุดเลย น้ำสงครามกับน้ำยามตอนเช้าหันไหลลงพี่น้อง <laughs> น้ำสงคราม ยามตอนแลงหันไหลขึ้น จักสิว่าจังใดเนาะ บ่ลงเลยตอนนี้ มีแต่ทำท่าว่าสิขึ้นอย่างเดียว ขนาดบ่มีฝนตกมาใส่เด้นี่ ถ้าฝนตกมาใส่นี่ โอ้ อยากขึ้นมื้อละเป็นมิด พี่เดียดคือมุดขนาดแท้ <laughs> มองคล่องขนาดบ่
ตาเต็มๆ เลย
มองโค้มขาเลยเหรอ คล่องแล้ว มองคล่องไหมละปาก มองคล่องไหมละพี่น้องเอ้ย สิได้มุดคือกันหั่นละ โอ้โห โอ้ย ขึ้นเร็ว แต่ปลาขี้ลาม ปลาขี้ลามกับปลากะมังน้อย <laughs> เออ ดึงเลยมองก็ได้ โอ้โห ไอ้เด็ด <laughs> มุดขนาด
ตัดมองอ้อมขาน้องนี่เลยวะ มองตีแล้วตัดเลยทันที อ้อมหน่วยขาไปเลย
บ่ปลดเลย ปลด ลูกปลา ถ้าเป็นตัวใหญ่นี่ โอ้ย เต็มกะต่าแล้ว มีปลาบ่ มองมันต้องอยู่ โอ้ เบ็ดละเอียด ปลาอะไร ปลาเก๋า ปลาเก๋า